รายชื่ออัปเดต Color OS 16 มาแล้วนะครับ เพื่อนๆใช้รุ่นไหนอยู่ได้ไปต่อคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ อ่ะก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ มาแนะนำมือถือน่าใช้ของค่าย Oppo นะในปลายปี 2025 นะครับ มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลย ตัวแรกงบต่ำหมื่นนะครับ A5 Pro 5G นะครับถ้าใส่ส่วนลดแล้วก็น่าจะถูกกว่านี้เนาะคือตัวนี้เนี่ยจุดเด่นผมมองตรงนี้นะว่ามันเป็นจอ LCD นะครับเหมาะกับพี่ๆไรเดอร์ที่นำไปวิ่งงานนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัว A6 Pro 5G เนี่ยเป็นจอ AMOLED เนาะใครที่วิ่งงานแล้วเปิดหน้าจอค้างนานๆเนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะเป็นจอ burn ได้ง่ายนะครับอันนี้ก็คือมาแนะนำให้สำหรับพี่ๆไรเดอร์โดยเฉพาะเลย งบหมื่นต้นๆอยากได้ซูมไกลดีๆ มาที่ Reno 10 Pro Plus 5G เฉพาะร้านนี้นะครับอ้อใครดูแล้วสนใจตัวไหนสินค้าเนี่ยผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับReno 10 Pro Plus 5G นะตัวนี้แอดเคยใช้ประมาณเกือบปีเลยนะแล้วก็เป็นตัวที่ดีมากนะครับคือความแรงการใช้งานต่างๆเนี่ยแอดกล้าพูดเลยนะว่าไม่แตกต่างจาก Reno 14 ในปัจจุบันเลยนะเพื่อนๆนะแต่ราคาก็อย่างที่เห็นนะครับต้องเป็นร้านนี้ในตะกร้านี้เท่านั้นนะเพราะว่าหายากนะครับสำหรับตัว Reno 10 Pro Plus นะครับมีรายชื่อไปต่อ Android 16 ด้วยนะตัวนี้นะครับจุดเด่นก็คือเลนส์ซูมไกลแบบ Periscope นะครับดังนั้นเนี่ยการซูมไกลเนี่ยไม่หนีกันมากกับ Reno 14 ที่ว่าซอฟต์แวร์เก่งขึ้นนะ <laughs> แต่ตัวนี้จะเป็นจากฮาร์ดแวร์นะครับคือตัว Periscope นั่นเองนะแล้วก็คิดว่าการอัปเดต Android 16 ที่เพิ่มเข้ามาให้เนี่ยน่าจะได้ลูกเล่นต่างๆ แล้วก็ตัว AI ต่างๆเข้ามามากมายเลยครับสำหรับรุ่นนี้เนาะก็เรียกได้ว่าแถมให้อีกหนึ่งเวอร์ชันนะดังนั้นเนี่ยก็มองว่าหมื่นต้นๆเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ถัดมาเป็น Oppo Reno 14 5G ตัวนี้แอดใช้เองอยู่บอกเลยว่าสุดจัดนะครับถ้าไม่รับเรื่อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลนะที่เหลือนี่โอ้โห feeling เรือธงนะแอนิเมชันไหลลื่นนะครับผมกล้องถ่ายง่ายถ่ายสวยถ่ายดีซูมกลางได้ดีนะครับซูมไกลพอได้นะแต่ว่าถ่ายระยะ 3.5 เท่ากับ 7 เท่าเนี่ยยกขึ้นมากดแปะเนี่ยโอ้โหใช้งานจริงได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องการเล่นเกมนี้ก็ลื่นๆนะเพราะว่าตัวความแรงเนี่ยก็ล้านกว่าๆนะสำหรับ AnTuTu นะดังนั้นเนี่ยเล่นเกมได้สบายแล้ว อยากดูรีวิวเต็มนะครับมีในช่องแอดนะเพราะว่าใช้เองรีวิวเองเลยนะเครื่องนี้แนะนำเลยหมื่นกลางๆเนี่ยคุ้มที่สุดแล้ว ถัดมาเป็นซีรีส์ Find นะครับ Find X8 เราข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าราคาถือว่าแรงนะ มาดู Find X9 นะครับช่วง flash sale นะเป็นไงต่ำกว่า Find X8 เลยนะเพิ่งจะ30,000เองนะครับเพื่อนๆนะแต่สิ่งที่น่าสนใจที่เพิ่มเข้ามาในตัว Find X9 ที่ดีกว่า Find X8 นะนอกจากชิปเซ็ตที่แรงขึ้นกล้องที่สวยขึ้นนะครับยังมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่แอดค่อนข้างสนใจนะแล้วก็สำคัญสำหรับบางคนมากๆนะครับไปดูกัน นี่นะครับ ตัว USB Type C นะครับเป็นแบบ 3.2 OTG แล้วนะเฮ้ย ซึ่ง Find X8 เนี่ยยังเป็น 2 จุดกว่าๆอยู่เลยนะครับถามว่ามันดีกว่ายังไงคือ ถ่ายโอนข้อมูลเร็วกว่าไม่พอสามารถ stream เกมขึ้นจอได้เลยครับเสียบType C แล้วก็ขึ้นจอมอนิเตอร์ได้เลยนะอันนี้คือข้อดีสำหรับสายที่นำไปใช้ดึงงานหรือว่า cast เกมนะโห Find X9 Pro ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ เมื่อกี้พูดผิดไปนะFind X9 นะเพื่อนๆนะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Find X9 นะ ส่วนเรื่องการถ่ายภาพนี่ก็ดีขึ้นตามปีนะเพื่อนๆนะ ไม่หนีกันมากกับ Find X8 หรือว่าซีรีส์ Reno หรอกแต่ว่า สิ่งที่ดีกว่าก็คือตัวฟิลเตอร์ของทาง Hasselblad ที่เขาใส่เข้ามาให้นะครับ การถ่ายภาพเนี่ยจะ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์กว่านะ โดยเฉพาะใครที่เคยใช้ซีรีส์ Find จะรู้ดีว่าโหฟิลเตอร์ Hasselblad เนี่ยโคตรสวยเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับ ราคาประมาณ 30,000 นะ อันนี้คือ flash sale นะ ถ้าใส่โค้ดลดก็น่าจะลดไปอีกนะ น่าจะเหลือประมาณ 27,000 ได้เลยนะเพื่อนๆนะ ก็ลองกดในตะกร้ากันดูนะครับ ส่วนที่สุดณตอนนี้ของค่าย Oppo ที่เอามาชนค่ายอื่นเลยนะก็คือตัว Find X9 Pro นะครับ <laughs> ตัวนี้นี่เรียกได้ว่าเทพสุดแล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นซูมใกล้ซูมไกลนะครับ เล่นเกมแทรก frame rate เกมได้ด้วยนะตัวนี้นะครับแอนิเมชันไหลลื่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นมิตรกับ iPhone ด้วยนะ คือการส่งย้ายไฟล์ควบคุม Mac ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ตัว Oppo เนี่ยสามารถทำได้นะครับ เพราะเขามีแอปพลิเคชันที่ co กับทาง Apple เนาะอันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย โดยราคาก็อยู่ที่นะครับ 43,000 นะ ถ้าใส่โค้ดลดแล้วเนี่ยอาจจะต่ำกว่า 40,000 ด้วยซ้ำนะ ก็ลองกดกันดูนะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณนะครับ ไม่จำกัดนะ ก็เชียร์เป็นตัวนี้ไปเลยนะครับ ที่สำคัญมีอุปกรณ์เสริมให้ซื้อแยกเลยนะ ประมาณ 7,000 นะที่แอดไปสืบมานะครับ มันเป็นบ้องนะสำหรับซูมไกลนะครับ <laughs> อันนี้เรียกว่าได้ว่าเอามาท้าชนกับ vivo ตัว Ultra โดยเฉพาะเลยนะครับ แต่แล้วแต่คนชอบนะ skin tone ของสองค่ายนี้ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยแอดได้เป็นติ่ง Oppo นะก็ชอบโทนของทาง Hasselblad มากกว่านะครับเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้ที่มาแนะนำกันในวันนี้นะครับ สินค้าอยู่ในตะกร้าด้านล่างนะ ชอบตัวไหนนะครับ หรือว่าใช้ Oppo รุ่นไหนอยู่ที่ได้ไปต่อ Android 16 ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ชอบคอนเทนต์ที่แนะนำแบบเรียวๆอย่างนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ